สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้เสาร์ของวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ครับ ตอนนี้นะครับเป็นวันรัฐบาลไทยประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ครับ FC เขามาเบิงมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสิพา FC ทางช่องครับไปตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุดของน้องปลาครับมาแบบด่วนๆกันเลยครับ เพิ่นส่งมาให้ฮอดเมื่อกี้นี่นะครับ ประมาณโมงกว่าๆนี่เองนะครับ เพิ่นส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องปลาครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด ว่าแนวทางสิเป็นตัวเก่าตัวเดิมบอหรือสิมีการเปลี่ยนแปลงจังใดนะครับเฮามาติดตามรับชมรับฟังนำกันสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องปลาเช้าวันหวยออกครับ เพิ่นสิได้ตัวใดฝากตอน FC แนวทางสิมีจักคูนะครับมาติดตามนำกันคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียมสมุดปากกาเด้อครับ แนวทางของเพิ่นบ่หลายคู่ครับชุด 3 ตัวมี 1 ชุด แล้วก็ชุด 2 ตัวครับมี 2 ชุดแค่นั้นนะครับสิเป็นตัวใดนั่นเอาอีกสักครู่เฮามาติดตามนำกันครับน้องปลาส่งมาด่วนๆครับเช้าวันหวยออกครับสำหรับตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นแต่ละสำนักนะครับ ปู40ปู594ปู38นะครับ ปูโคราชปูกุดใหญ่นะครับทางช่องเฮาได้นำเสนอเป็นโค้งสุดท้ายไปเบิดแล้วนะครับ อันนี้ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบกันบ่ว่าสิเป็นเซียนซักข้องถมเซียนเดชนะครับหลายๆสำนักครูบาบ้านโนนนะครับ ก็ได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับครับเสาร์นี้เสาร์วันหวยออกเข้ามาเบิงมาติดตามนำกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องปลานะครับ 16 พฤษภาคมนะครับ คลิปที่แล้วเฮาได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับ ของน้องปลานะครับ ปล่อยไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ นี่คลิปเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นส่งมาแบบด่วนๆนะครับส่งมาแบบด่วนๆกันเลย ว่าแนวทางของเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงบ่เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องปลานะครับครับ คุณพ่อคุณแม่ชัดเจนเนาะครับเนาะแคปหน้าจอเด้อครับ FC ทุกท่านนะครับ แนวทางครับส่งมาให้เมื่อกี้นี่ครับเพิ่งมาถึงแล้วก็ทางช่องเฮาก็มาทำคลิปปล่อยลงให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันเช้าวันหวยออกครับ แนวทางของน้องปลา 16 พฤษภาคมนะครับ ให้โชคให้มานกันแนวทางครับชุด 3 ตัว 095 นะครับ 095 ชุดเดียว แล้วก็ชุด 2 ตัวนะครับ มี 12 กับ 22 ครับพี่น้อง แต่ว่าชุด 3 ตัวน้องปลาบอกมาว่าให้ FC ตัดเหรียญนำในเด้อครับ ให้ตัดเหรียญนำ 095 นี่ให้ตัดเหรียญนำนะครับ FC น้องปลาบอกมาแบบนั้นนะครับ ชุด 3 ตัว ตัดเล่นด้วยนะครับ เอาคือสิชัดเจนนะครับ แล้วก็แนวทางครับเป็นบนล่างเด้อครับ FC ครับเป็นบนล่างนะครับ 12 แล้วก็ 22 แนวทางเป็นบนล่าง มาแบบด่วนจีครับพี่น้อง FC แนวทางของน้องปลาเช้าวันหวยออกนะครับเพิ่นส่งมาให้เมื่อกี้นี้ น้องปลาบอกว่าชุด 3 ตัวให้ตัดเหรียญนำแน่นะครับ FC ครับให้ตัดเหรียญนำ แล้วก็ 12 แล้วก็ 22 มีแค่นั้นนะครับ FC เป็นบนล่างเด้อครับ เอาครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้ครับ พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกัน แนวทางตัวเลขของน้องปลาครับส่งมาให้เช้าวันหวยออกกัน ครับ คือทางแอดได้แจ้งไปแล้วเด้อครับ บ่ว่าสิเป็นสำนักต่างๆนะครับ FC ก็เบิ่งคลิปได้ ปู่ 38 เฮาก็ปล่อยไปแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุด ปู่กุดใหญ่นะครับ ปู่โคราชนะครับ FC ปู่ 594 ปู่ 40 นะครับ บ่ว่าสิเป็นเซียนศักดิ์คลองถม เซียนเดชนะครับ ปล่อยไปแล้ว โค้งสุดท้ายเบิดแล้วนะครับ FC ย้อนเบิ่งคลิปได้ สำหรับ FC ที่บ่ทันเบิ่งนะครับ ย้อนคลิปเบิ่งแล้วก็เบิ่งให้ทัน หาให้ทันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของน้องปลานะครับ เพิ่นก็บอกว่าฝากบอก FC ในเด้อ เพิ่นว่ามั่นใจเด้อครับ FC มั่นใจ FC สิหาทันบ่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อันพอทันนะครับ FC เพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งแอดถ่ายทำอยู่นี่ก็ประมาณเวลาอยู่ 2 โมงครับ 2 โมงเช้า เพราะว่าน้องปลาส่งมาให้ช่วงโมงกว่าๆ สิ 2 โมงนี่เองนะครับ ก็เลยเอานำมาฝากตอน FC ฟ้าวลงนะครับ ย่าน FC หาบ่ทันนะครับ น้องปลาว่าหาให้ทันในเด้อ มั่นใจนะครับ ฝากบอก FC นำนะครับ เพราะว่าแนวทางของน้องปลาครับ เคยบอกให้แล้วนะครับ เพราะว่าลงไปแล้วคลิปแรกนะครับ แล้วก็เบิ่งแนวทางตัวเลขของน้องปลาสองงวดติดนะครับ FC สองงวดติดที่ถัดไปนั่นแตกเบิดนะครับ แล้วก็มางวดที่ผ่านมานะครับ ก็เลยเอานำมาฝากตอน FC นะครับ แล้วถ้าแตกงวดนี้นะครับ FC ถ้าแตกงวดนี้สิเป็นงวดที่ 3 ติดทันทีนะครับ ของน้องปลาเด้อครับ เพราะว่าทางช่อง FC ก็มีคอมเมนต์มาอยู่ คือบ่เอามาลงโลดนะครับ ครับ ก็เข้าใจนะครับ เข้าใจ FC อยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งจังหวะ เบิ่งแนวทางตัวเลขของเพิ่นจั่งก่อนนะครับ บ่แม่นว่าเพิ่นส่งมาแล้วก็สิเอามาลงเลยนะครับ เพราะว่า FC นะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยง เฮาบ่อยากให้ FC นะครับ ได้พลาดโอกาส อยากให้มีโชคมีลาภกัน นี่คือการทำงานของแอดนะครับ ก็ต้องเข้าใจ ต้องเบิ่งแนวทางของเพิ่นก่อน เพิ่นเดินมาสองงวดติดนะครับ FC แล้วก็งวดนี้ถ้าเข้านะครับ เป็นงวดที่ 3 แล้วก็ FC เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อครับ เพราะว่าคลิปแรกที่ปล่อยไปนั่น แอดบ่ได้เอาสคริปต์มาเปรียบเทียบให้กันเบิ่งนะครับ เพราะว่าแอดก็รีบด่วนนะครับ รีบด่วนหาสคริปต์ยังบ่เจอ บ่รู้ว่าอยู่ในรถหรืออยู่ในบ้านนะครับ ก็เลยฟ้าวเอามาให้ FC นะครับ เพราะว่าคลิปแรกไปเบิ่งย้อนหลังเอานะครับ เพราะว่าบ่ได้เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ คลิปแรกนะครับ นี่เป็นคลิปเช้าวันหวยออกของน้องปลานะครับ เอาครับ ตัวเลขมักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ครับ ทวนอีกรอบหนึงนะครับ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ ชุด 3 ตัวครับ มี 095 นะครับ 095 แล้วก็ชุด 2 ตัวมี 2 ชุดครับ มี 12 กับ 22 ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่างเด้อครับ FC เป็นบนล่างนะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวน้องปลาบอกว่าให้ตัดเล่นนำแน่นะครับ ให้ตัดเล่นนำแน่ 095 ให้ตัดเล่นนำเด้อครับ คือสิชัดเจนนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับ สุดท้ายนี้นะครับ ทางช่องเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับ ครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางช่องนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ครับ ทางช่องเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ นอกจากหาแนวทางนะครับ สำนักเด็ดๆดังๆ ครับ มาฝากตอนให้เฮาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ มักชอบกะจัด ถ้าขัดใจกะผ่านนะครับ แนวทางแต่ละสำนักนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ทางช่องเฮาเสนอเป็นแนวทางเด้อครับ เบิ่งให้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางแต่ละสำนักก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง มักชอบสำนักใด เฮาก็จั่งตาม บ่มักก็ปล่อยผ่านครับ นี่คือการทำงานของแอดนะครับ แต่ใจจริงๆแล้ว อยากหาโชคหาลาภครับ มาให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้มีโชคมีลาภกัน ได้มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวของเฮานะครับ นี่คือความเป็นจริงการทำงานของแอดนะครับ อยากให้ FC ได้มีโชคมีลาภกันนะครับ จั่งดันด้นหา เสาะหาสำนักต่างๆนะครับ กะสำนักใดเฮาชอบเฮาก็จั่งตามนะครับ สำนักใดเฮาบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน เบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกัน แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อ สำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจครับ สำหรับคอมเมนต์บ่ดีก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่านานาจิตตังนะครับ ผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลกนะครับ นี่คือคำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่า ผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลก เข้าใจนะครับ สิเฮ็ดให้ถืกใจเบิดทุกคนก็คือสิเป็นไปได้ยากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวย ช่วงบ่ายๆ ให้มีโชคมีลาภก้อนโต ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ